แล้วส่งร่วมกิจกรรมจิตอาสาปรับปรุงภูมิทัศน์ภายในบริเวณวัดตามจุดต่างๆร่วมกับข้าราชการประชาชนและประชาชนจิตอาสาพระราชทานจังหวัดภูเก็ตเริ่มจากทรงเก็บขยะและกวาดใบไม้ทรงทำความสะอาดห้องน้ำสาธารณะสำหรับนักท่องเที่ยวและทรงทาสีร้วอุโบสถ ทรงประกอบอาหารเมนูผัดพริกเครื่องแกงไก่ถั่วฝักยาวซึ่งใช้เครื่องแกงสูตรเฉพาะของชาวภูเก็ตพระราชทานเป็นอาหารกลางวันแก่สมาชิกจิตอาสาพระราชทานที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ เวลา10นาฬิกา5นาทีสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจา้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชตมหาวชิโรตามาังกูลสิริวิบูลราชากุมารเสด็จไปยังวัดชัยทารารามหรือวัดฉลองอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต ในการนี้สเสด็จเข้ามณฑบพ่อท่านสมเด็จเจ้าพระครูวิสุทธิวงศ์จาจาร์ยานมุนีซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขณะดำรงพระราชอิสริยยศสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชากุมารได้สเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปทรงยกฉัดทองคำมณฑบเมื่อปี2536 ทรงวางพวงมาลัยถวายสักการะรูปหล่อหลวงพ่อแช่มอดีตเจ้าอาวาดรูปแรกรูปหล่อหลวงพ่อช่วงอดีตเจ้าอาวาดรูปที่สองและรูปหล่อหลวงพ่อเกลื่มอดีตเจ้าอาวาดรูปที่สาม จากนั้นเสด็จไปยังสาลาเรือนไทยกุติจำลองหลวงพ่อแชม่มทรงจุดทูบเทียนเครื่องนมัสก,การบูชาพระรัตนตรยัยทรงวางพวงมาลัยทรงจุดทูบเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมาสรารีรัตน์สมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงประเคนเครื่องสังฆทานถวายแด่พระมหาพงศ์ศักดิ์เตชะวันโนเจ้าอาวาสแล้วทรงสนทนาธรรมกับพระมหาพงศ์ศักดิ์เตชะวันโนทรงสอบถามถึงประวัติของวัดและประวัติของหลวงพ่อแชม่มในฐานะวีรชนผู้ปกป้อง บ้าเมือจากการก่อความวุ่นวายของชาวจีนอ้างยี่ในเมืองภูเก็ตเมื่อปี2419ผู้เป็นศูนย์รวมจิตใจให้ความช่วยเหลือและเป็นที่พึ่งพิงของชาวบ้านโดยได้มอบผ้าประเจียดสีขาวโพกศีษะเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจต่อสู้จนได้รับชัยชนะพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงทรงพระกร,กรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหมอ่อมพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูวิสุทธิวงศาอาจารยานุนีตำแหน่งสังฆปาโมกเมืองภูเก็ตเพื่อเป็นการปู บำเนจความชอบต่อจากนั้นทรงพระดำเนินไปปลูกต้นรวงพึ่งบริเวณสวนหย่อมด้านหน้าอุโบสถแล้วทรงร่วมกิจกรรมจิตอาสาปรับปรุงภูมิทัศน์ภายในบริเวณวัดตามจุดต่างๆรวมกับข้าราชการประชาชนและประชาชนจิตอาสาพระราชทานจังหวัดภูเก็ตเริ่มจากทรงเก็บขยะและกวาดใบไม้ ทรงทำความสะอาดห้องน้ำสาธารณะสำหรับนักท่องเที่ยวและทรงทาสีโรอุโบสถทรงประกอบอาหารเมนูผัดพริกเครื่องแกงไก่ถั่วฝักยาวซึ่งใช้เครื่องแกงสูตรเฉพาะของชาวภูเก็ตพระราชทานเป็นอาหารกลางวันแก่สมาชิกจิตอาสาพระราชทานที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ซึ่งกองทัพภาคที่4โดยมณฑลทหารบกที่41ค่ายวชิราวุธจังหวัดนครศรีธรรมราชยังได้นำรถครัวพระราชทานเคลื่อนที่ไปประกอบอาหารแจกจ่ายให้ประชาชนด้วย ก่อนเสด็จกลับทรงเยี่ยมราษฎรพร้อมพระราชทานน้ำดื่มและผ้าเย็นแก่ราษฎรที่ไปรับเสด็จสำหรับวัดชัยทารารามได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อปี2386ภายในวัดมีสถาปัตยกรรมสำคัญอาทิพระมหาเจดีพระจอมไทยบร,รมีประกาศบรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่อัญเชิญมาจากประเทศศรีลังการวมทั้งย่งเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปปางต่างๆ We want you. Yeah, we